สวัสดีครับ ผม Simmim Studio วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง สุสานคนเป็น ก่อนที่จะไปรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เมื่อลั่นทม เศรษฐีนีเจ้าของธุรกิจร้อยล้าน เสียชีวิตลง ชีพ ผู้เป็นสามี และรสสุคนธ์ชู้รักของชีพ ได้โอกาสใช้ชีวิตคู่รักอย่างเปิดเผย แบบที่รสสุคนธ์เฝ้ารอมานาน ชีพชวนรสสุคนธ์ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศด้วยกัน แต่ทว่าเธอกลับได้พบความสยองเกินคาดคิด เมื่อพบโลงแก้วที่มีศพของลั่นทม เมียหลวงที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งอยู่ในบ้าน รสสุคนธ์และชีพต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยเงื่อนไขบางอย่าง เงื่อนไขที่เริ่มมาจากความรักแบบผิดๆนำมาซึ่งการแก้แค้นอันน่าสยดสยอง จะเป็นยังไงเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ชีพ ชายผู้ชอบวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ บังเอิญได้มาพบรักกับลั่นทมเจ้าของธุรกิจร้อยล้าน ทั้งสองได้คบหาและตกลงแต่งงานกัน และอยู่กินกันมาได้เจ็ดปี แต่ทว่าวันหนึ่งชีพได้มาเจอกับรสสุคนธ์ พนักงานในบริษัทเดียวกัน เขาทั้งสองชอบสูบบุหรี่ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เขาทั้งสองได้รู้จักกัน และสนิทกันมากกว่าเพื่อนร่วมงาน ทั้งสองได้แอบคบกัน วันหนึ่งลั่นทมเธอได้มาเจอว่าชีพกับรสสุคนธ์ ทั้งสองกำลังร่วมรักกันในที่ทำงาน ลั่นทมเธอเห็นและรับไม่ได้ เธอเสียใจมาก จนถึงขั้นทำให้เธอเป็นลมหมดสติไปนานถึงเจ็ดวัน พอเธอฟื้นขึ้นมา ลั่นทมเธอก็ได้มาหารสสุคนธ์ บอกให้เขาเลิกยุ่งกับชีพ แต่รสสุคนธ์กลับบอกกับเธอว่า ให้ไปบอกคนของเธอจะดีกว่า จากนั้นลั่นทมเธอกลับมาบ้าน และกำลังนั่งดื่มไวน์ย้อมใจที่สามีของเธอนอกใจเขา ขณะเดียวกัน ชีพก็กลับมาบ้านพอดี เขามาเจอลั่นทมกำลังนั่งดื่มไวน์ชีพเลยพูดเตือนว่า พี่อย่าดื่มเยอะนะมันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ลั่นทมก็ได้พูดขึ้นว่า ฉันจะทำยังไง ให้เธอเลิกยุ่งกับคนนั้น จากนั้นลั่นทมเธอก็ได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบหวังประชดชีพ ขอบอกก่อนนะครับว่าลั่นทมเธอแพ้ควันบุหรี่มาก ชีพก็ได้เข้ามาห้าม จากนั้นลั่นทมก็บอกเลิกชีพ และบอกว่า ในเมื่อชีพไม่ยอมเลิกกับรสสุคนธ์ งั้นเราก็เลิกกัน ชีพมาตัวเปล่า ก็ต้องกลับไปตัวเปล่า จากนั้นลั่นทมเธอก็ลุกเดินออกไป แต่ลั่นทมเธอเดินไปได้ไม่ไกล เธอก็มีอาการชักเกร็ง หายใจไม่ออกและล้มลงที่พื้น เพราะเกิดจากที่เธอสูบบุหรี่ และเธอก็แพ้บุหรี่อยู่แล้วด้วย ลั่นทมพยายามร้องขอให้ชีพช่วย แต่ชีพกลับไม่มาช่วย ปล่อยให้เธอนอนชักเกร็งทรมานจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันต่อมา ชีพก็ได้จัดงานศพให้ลั่นทมที่โรงงาน พนักงานทุกคนก็ได้มาร่วมงานศพของลั่นทม ยกเว้นรสสุคนธ์เธอไม่ได้มาร่วมงาน แต่เธอมาที่ทำงานเพื่อลาออกจากงาน พร้อมกับเก็บข้าวของของเธอออกไป ตอนกลางคืนรสสุคน เธอได้ฝันว่าเธอไปเที่ยวกับเพื่อน ระหว่างที่เธอกับเพื่อนกำลังปาร์ตี้กัน รสสุคนก็ได้ขอตัวไปห้องน้ำขณะที่เธอกำลังเดินไป ผู้คนและเสียงดนตรีก็เงียบและหายไป จากนั้นก็ได้มีมือสีดำเข้ามาดึงกระชากผมเธอ และทำให้เธอสะดุ้งตื่น รสสุคนเธอตื่นมาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลและเหนื่อยล้าจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นจากที่นอน และได้พบกับชีพเธอดีใจที่ครั้งนี้เธอตื่นมาและได้เจอกับชีพทั้งสองได้มาอยู่ด้วยกัน รสสุคนบอกกับชีพว่าแม่อยากเจอพี่ชีพเราหาวันไปเจอแม่กันดีไหมชีพก็ได้บอกว่าหลังงานศพได้ไหมรสสุคนเธอก็ทำสีหน้าไม่ค่อยพอใจกับคำตอบของชีพเท่าไหร่และเธอก็เดินไปนั่งชีพก็ได้มาง้อและบอกเธอว่าเอางี้เสร็จงานพี่จะไปขอเธอกับแม่เธอ รสสุคนเธอก็ยิ้มพร้อมกับพูดว่าพี่พูดแล้วนะจากนั้นชีพก็ได้บอกให้รสสุคนรีบไปเก็บกระเป๋าเพราะเขาจะพาไปที่ที่หนึ่ง รสสุคนก็ได้ถามว่าจะพาเขาไปที่ไหนชีพก็ได้ตอบว่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้ รสสุคนเธอก็ยิ้มดีใจพร้อมกับตอบว่าได้ค่ะและลุกไปเก็บกระเป๋าต่อมาชีพก็ได้พารสสุคนมาที่โรงงาน และบอกว่าผมมาเก็บของก่อน จากนั้นชีพก็ลงรถไปชีพก็ได้ไปเก็บของขณะเดียวกันทนายก็นำเอกสารพินัยกรรมมาให้กับชีพและบอกให้ชีพทำตามพินัยกรรมที่ลั่นทมเธอเขียนไว้ก่อนตายด้วย และชีพก็เดินกลับมาที่รถรสสุคนก็ได้ถามกับชีพว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าชีพก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกว่าเราไปเที่ยวกันนะระหว่างทางรสสุคนก็ได้ถามชีพว่าตกลงเราจะไปที่ไหนกันแน่ชีพก็บอกว่าเขาจะพาไปที่ที่เราไม่ต้องแคร์สายตาใครนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะอยู่ด้วยกันนานๆระหว่างทางผ่านหมู่บ้านก็มีขบวนหมอผีชาวบ้านเดินผ่านหน้ารถพวกเขาและหมอผีก็ได้มองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่เหมือนเขาเห็นอะไรจากนั้นชีพและรสสุคน ก็ได้มาถึงบ้านพักหลังหนึ่ง รสสุคนได้ถามชีพว่าที่นี่พักคืนเท่าไหร่คะชีพก็ได้ตอบเธอว่านี่บ้านของเรา รสสุคนเคยบอกพี่ว่าไม่อยากอยู่ห้องแคบๆพี่เลยพามาอยู่บ้านหลังใหญ่ทั้งสองก็ได้พากันเข้ามาภายในบ้านเอาของเข้ามาเก็บตอนกลางคืนพวกเขาก็ได้ทานข้าวเสร็จ รสสุคนก็ได้มองออกไปนอกบ้าน และได้เจอกับใครบางคน กำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่หน้าบ้านของพวกเขารสสุคนเธอได้เรียกให้ชีพออกมาดู ชีพก็ได้หยิบปืนออกมาด้วยและมองไปที่นอกบ้านก็พบว่าเป็นหมอผีชาวบ้านจากนั้นชีพก็ได้ตะโกนไล่ให้หมอผีชาวบ้านคนนั้นออกไปจากบ้านของพวกเขาถ้าไม่ออกไปเขาจะยิง หมอผีชาวบ้านคนนั้นก็ได้รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว รสสุคนเธอได้ถามว่าเขาเป็นใครชีพก็ได้บอกว่าหมอผีชาวบ้านมันชอบมาบอกว่าบ้านนั้นบ้านนี้มีผี และมาทำพิธีหลอกล่อเอาตังไปพอพูดเสร็จทั้งสองก็ได้ร่วมรักกันต่อมาขณะที่รสสุคนกำลังแช่น้ำในอ่างอาบน้ำผีลั่นทมก็ได้มาหลอกเธอยิ่งทำให้เธอรู้สึกเป็นกังวล จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้านอนกลางดึกรสสุคนเธอได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็พบว่า ชีพไม่นอนอยู่ที่เตียง รสสุคนเธอจึงร้องเรียกชีพแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับรสสุคนเธอจึงเดินออกจากห้องนอน มาตามหาชีพขณะเดียวกันประตูหน้าบ้านก็ได้เปิดออกรสสุคนเธอจึงเดินออกไปคิดว่าคงเป็นชีพที่เปิดประตูไว้รสสุคนเธอได้เดินออกมาจากบ้านและได้เดินมาที่บ้านไม้อีกหลังที่เปิดไฟอยู่รสสุคนเธอได้เดินเข้าไปข้างในบ้าน และพบกับศพของลั่นทมที่นอนอยู่ในโลงแก้วตั้งอยู่กลางห้องรสสุคนเธอก็ตกใจขณะเดียวกันชีพก็ได้วิ่งมาและรสสุคนเธอได้พูดขึ้นว่าทำไมมันต้องอยู่ที่นี่ชีพก็ได้อธิบายกับรสสุคนว่าลั่นทมเธอเขียนพินัยกรรมไว้ถ้าอยู่กับศพครบหนึ่งร้อยวัน ทุกอย่างจะเป็นของเรา จากนั้นรสสุคนเธอก็ถามด้วยน้ำเสียงสั่นคลอว่านี่บ้านหลังนี้ยังไม่เป็นของเราอีกหรอชีพก็ได้ตอบมันจะเป็นของเราแน่ๆแค่เราต้องอดทน เพราะมันเป็นสิ่งที่พินัยกรรมบังคับให้พี่ต้องทำแบบนี้รสสุคนต้องอดทนไปกับพี่นะพอเราได้ทุกอย่าง เราจะแต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินออกจากห้องนั้นไปเช้าวันต่อมาชีพก็ได้พารสสุคนขึ้นมาที่จุดชมวิวที่มองลงไปแล้วเจอบ้านของพวกเขา รสสุคนได้พูดขึ้นว่าบ้านเราจากมุมนี้สวยมากเลยแต่มีต้นลั่นทมตั้งอยู่หน้าบ้าน ไม่มงคลเลยชีพก็ได้พูดขึ้นว่ามันก็แค่ต้นไม้จากนั้นชีพก็ได้พารสสุคนมาที่บ้านเล็กรสสุคนเธอก็ได้ถามว่านั่นห้องอะไรชีพก็ได้บอกว่าห้องเก็บของรสสุคนเธออยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงเธอจึงวิ่งเข้าไปดู ก็ได้เจอกับภาพวาดของลั่นทม ที่ชีพเป็นคนวาดตอนที่พวกเขายังรักกันอยู่ รสสุคนเธอได้เห็นรูปที่ชีพเป็นคนวาดให้ลั่นทมเธอก็รู้สึกอิจฉาเธอเลยบอกให้ชีพวาดรูปให้กับเธอบ้างจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปนั่งวาดรูปกันที่ริมน้ำรสสุคนเธอก็บอกให้ชีพวาดรูปให้เธอสวยๆนะขณะที่ชีพกำลังวาดรูปรสสุคนเธอก็เรียกชื่อชีพอยู่นานแต่ชีพก็ไม่ตอบชีพทำท่าทางจดจ่อกับรูปที่วาดมากจนรสสุคนเธอต้องเดินมาเรียกใกล้ๆจนพบว่าภาพที่ชีพวาดใบหน้าไม่ใช่รสสุคน รสสุคนเธอโกรธชีพมากชีพก็ตกใจ ว่าทำไมตัวเองถึงวาดรูปออกมาเป็นลั่นทม ชีพก็ได้พยายามขอโทษรสสุคน บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาวาดออกมาได้ยังไงต่อมาชีพก็กลับมาที่บ้าน และเขาก็ได้ทำการตัดต้นลั่นทมที่อยู่หน้าบ้านออก หวังให้รสสุคนเธอหายโกรธไม่นานรสสุคนเธอก็ได้เรียกให้ชีพมากินข้าวพร้อมกับบอกว่ากับข้าวคงไม่อร่อยเท่าเมียเก่าพี่ทำหรอกนะชีพก็ได้พูดขอโทษรสสุคน บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ รสสุคนเข้าใจพี่หน่อยนะพี่อยู่กับมันมาเจ็ดปีมันบังคับให้พี่วาดรูปมันทุกวันเลยและพี่ก็วาดแต่รูปเดิมๆจนพี่ไม่อยากวาดรูปอีกแล้วต่อมาขณะที่พวกเขากำลังนอน รสสุคนเธอก็ได้ถูกผีลั่นทมมาหลอกหลอนอีกครั้งจนทำให้รสสุคนเธอกลัวจนสะดุ้งตกเตียง ชีพก็ได้รีบวิ่งเข้าไปปลอบเธอและบอกเธอว่าเธออาจจะฝันไป และละเมอตกเตียง มันไม่มีอะไรหรอก แต่รสสุคนเธอก็ได้บอกว่าเธอเห็นมันจริงๆ วันต่อมาขณะที่พวกเขากำลังนั่งดูโทรทัศน์กัน รสสุคนเธอก็ได้พูดกับชีพว่า เราไปอยู่ที่อื่นกันก่อนได้ไหม แล้วค่อยกลับมา ชีพก็ได้พูดขึ้นว่า พี่เข้าใจนะว่ารสสุคนกลัว เดี๋ยวพี่จะจุดธูปบอกลั่นทมนะ ไม่ให้มายุ่งกับเรา รสสุคนเธอก็ได้ลุกขึ้น และมองชีพด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ชีพก็ได้อธิบายต่อว่า พี่เข้าใจนะว่ารสสุคนไม่อยากอยู่ที่นี่ พี่ก็ไม่ได้อยากอยู่กับศพเหมือนกัน แต่ว่าพี่อยากให้รสสุคนช่วยพี่ อดทนด้วยกันอีกไม่นาน รสสุคนเธอก็ได้พูดขึ้น เธอบอกว่าเธออยู่ไม่ไหว เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ ชีพก็ได้พูดต่อ ถ้ารสสุคนไม่อยู่ที่นี่ ทุกอย่างมันก็จบเลยนะ รสสุคนพูด หมายความว่าไงคะ ชีพก็ได้อธิบายว่า คือในพินัยกรรมมันระบุว่า รสสุคนต้องอยู่กับพี่ให้ครบหนึ่งร้อยวัน ไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย รสสุคนก็ได้ถามขึ้นอีกว่า งั้นที่พี่ให้รถมาอยู่ที่นี่ เพราะอยากอยู่กับรถหรืออยากได้เงินมัน ชีพก็ได้ตอบว่า พี่อยากอยู่กับรถและพี่ก็อยากให้เราได้ทุกอย่าง เราแค่ต้องอดทนรอ ไม่นานทุกอย่างก็จะเป็นของเรา เช้าวันต่อมา รสสุคนเธอก็ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าชีพกำลังเดินออกจากบ้าน ขณะเดียวกันรสสุคนเธอก็ได้เรียกชีพ แต่ชีพก็ไม่ตอบและได้เดินออกไปข้างนอกพร้อมกับขับรถออกไป ไม่นานรสสุคนก็ได้โดนผีลั่นทมมาหลอกหลอนเธออีกครั้ง จนทำให้เธอกลัวจนสติแตก ชีพก็ได้มาเจอรสสุคนขณะที่เธอกำลังมีอาการหวาดกลัว ตื่นตระหนกอะไรบางอย่าง ชีพก็ได้เข้ามาเรียกสติรสสุคน ถามว่าเธอเป็นอะไร ให้ใจเย็นๆก่อน รสสุคนเธอก็ได้พูดด้วยอาการที่สั่นกลัวว่า ผีลั่นทมจะฆ่าเธอ ชีพก็ได้พูดขึ้นว่า ลั่นทมอีกแล้วหรอ พี่ก็ไม่เห็นว่ารถจะเป็นอะไรเลย รถใจเย็นๆก่อน มองไปรอบๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ จากนั้นชีพก็ได้หยิบยาขึ้นมา และบอกว่า พี่ไปซื้อยามาให้ รถกินยาแล้วไปนอนพักนะ รสสุคนเธอจึงหยิบไม้ แล้วเดินไปที่บ้านที่ใช้เก็บศพของลั่นทม ด้วยความโมโห รสสุคนเธอมาถึงเธอก็ได้พูดว่า มึงทำกูใช่ไหม กูจะทำมึงคืนบ้าง จากนั้นรสสุคนเธอก็ได้ใช้ไม้ที่เธอถือมาด้วย ทุบไปที่โลงแก้วอย่างแรง ทำให้โลงแก้วแตก และเธอก็หันมาทุบตรงถังทำความเย็นต่อ จากนั้นชีพก็ได้รีบวิ่งมาห้าม บอกให้รสสุคนหยุด และต่อว่าเธอ บอกว่าเธอทำบ้าอะไรลงไป รสสุคนเธอก็ยิ่งโมโห คิดว่าชีพปกป้องลั่นทม ขณะที่พวกเขาทะเลาะกัน ลั่นทมก็ได้ปรากฏด้านหลังของชีพ รสสุคนเธอเห็น เธอก็ได้ร้องบอกชีพว่า นั่นไงมัน ชีพก็ได้หันไปก็ไม่พบอะไร และหันกลับมาต่อว่ารสสุคน บอกว่าเธอเสียสติไปแล้วหรอ จากนั้นรสสุคนเธอก็ยิ่งโมโหหนักกว่าเดิม ที่ชีพคิดว่าเขาบ้าและเสียสติ ชีพก็พูดขึ้นว่า พี่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเรา แล้วดูเธอทำสิ เธอกำลังจะทำทุกอย่างพัง ถ้ารถไม่ช่วยอะไร รถก็ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องเข้ามาห้องนี้อีกจากนั้นชีพก็ได้เดินไปตรวจดูถังทำความเย็น และโลงแก้วที่แตกต่อมาทั้งสองก็ได้มานั่งสงบสติอารมณ์ที่บ้าน ไม่นาน วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆรสสุคนเธอก็มีอาการเครียดจากการที่เธอโดนผีลั่นทมหลอกทุกวัน และก็หนักขึ้นเรื่อยๆหนักจนทำให้เธอเห็นชีพมีอะไรกันกับศพของลั่นทมแต่ความเป็นจริง มันไม่ได้มีอะไรเลยชีพเขากำลังทุบน้ำแข็งและนำมาวางรอบๆศพของลั่นทมเพราะตอนนี้เครื่องทำความเย็นได้พังไปตอนที่รสสุคนเธอเข้ามาอาละวาดทุบโลงแก้วสภาพศพของลั่นทมตอนนี้เริ่มมีกลิ่นเหม็นและสีผิวเริ่มดำคล้ำชีพก็ได้พยายามทำความสะอาดศพและเติมน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลาชีพคลุกคลีอยู่กับศพทั้งวันทั้งคืน จนทำให้ชีพมีอาการจิตวิปริตเกือบจะจูบกับศพแต่ก็ได้มีแสงไฟไหม้ทำให้เขาต้องชะงักและรีบวิ่งออกไปดู ชีพก็ได้มาเจอกับรสสุคนเธอได้พาหมอผีชาวบ้านมาทำพิธีไล่ผีที่บ้านชีพได้ถือปืนออกมาและยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดพร้อมกับเดินเข้าไปพังพิธีและตะโกนไล่ให้พวกเขาออกไปขณะเดียวกันฝนก็ได้ตกลงมาดับไฟที่กำลังไหม้ต้นลั่นทม ที่หมอผีชาวบ้านได้จุดไฟเผาต้นลั่นทมเพื่อทำพิธีรสสุคนเธอก็ได้เข้ามาต่อว่าชีพไล่เขาทำไมเขากำลังช่วยเราอยู่ ชีพก็ได้พูดขึ้นว่าช่วยยังไงมันกำลังจะเผาบ้านเรานะรสสุคนเธอก็ได้พูดต่อบอกว่าหมอผีกำลังไล่ผีอีลั่นทม ชีพก็ได้ตะคอกใส่รสสุคนว่ามันไม่มีผีเลิกบ้าสักทีจากนั้นรสสุคนก็โมโหพร้อมกับพูดว่าพี่ปกป้องมันหรอชีพก็พูดสวนอีกว่าปกป้องอะไรกูเหนื่อยนะที่ต้องเฝ้าศพคนเดียวชีพบอกให้รสสุคนเลิกบ้าพร้อมกับผลักเธออย่างแรง รสสุคนเธอเสียใจกับการกระทำของชีพเธอได้ขึ้นไปเก็บของและจะออกไปจากบ้านพักชีพที่มาเห็นก็ได้ถามว่ารสสุคนจะไปไหนพี่ขอโทษรสสุคนก็ได้พูดขึ้นว่าพี่หักหลังรถไงชีพก็อธิบายว่าเขาไม่ได้รักลั่นทมแล้วรถจะไปอยู่ไหนรถอยากกลับไปอยู่ห้องแคบๆหรอรสสุคนก็บอกว่าเธอเหนื่อยเธอพอแล้วแต่ชีพก็บอกว่าเราอยู่มาจะครบหนึ่งร้อยวันแล้วทุกอย่างกำลังจะเป็นของเรารถอย่าทิ้งพี่ไปเลยนะพี่อุตส่าห์ปล่อยให้ลั่นทมตายเพื่อที่จะมาอยู่กับรถรสสุคนเธอได้ยินเธอก็ชะงักไปชั่วขณะชีพก็ได้ร้องให้อ้อนวอนรสสุคนไม่ให้เธอไปแต่รสสุคนเธอไม่ฟังเธอได้ขึ้นรถแล้วขับออกไป รสสุคนเธอขับรถออกไปได้ไม่นานเธอก็ได้ย้อนกลับคืนมาเพราะเธอสงสารชีพรสสุคนเธอได้กลับมาที่บ้านและได้มาขอโทษชีพขณะเดียวกันชีพก็ทำเล็บตัวเองฉีกและชีพเขาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าเธอไม่น่ากลับมาเลยเธอรู้ไหมว่าวันนั้นฉันทรมานแค่ไหนรสสุคนเธอเลยพูดขึ้นว่าเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป รถไม่อยากให้พี่รู้สึกผิด จากนั้นรถสุคนเธอก็ได้ไปเอายามาเพื่อจะทำแผลที่นิ้วให้ชีพ รถสุคนเธอกลับมาก็พบว่าชีพไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแล้ว รถสุคนเธอก็ได้เดินตามหาชีพร้องเรียกชีพแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ ไม่นานรถสุคนก็พบว่าชีพยืนอยู่ในมุมมืด รถสุคนก็ได้เดินเข้าไปหา ก็พบว่าชีพได้สวมใส่ชุดของลั่นทม พร้อมกับถือมีดอยู่ในมือ รถสุคนเธอก็รู้เลยว่าไม่ใช่ชีพ ขณะเดียวกันชีพก็ได้วิ่งเข้ามาหารถสุคนหวังจะเอามีดมาแทงรถสุคน แต่เธอก็ได้รีบวิ่งหนีออกจากบ้านได้ทัน และเข้าไปในป่าแต่ก็หนีไม่พ้น ชีพที่โดนผีลั่นทมเข้าสิง ก็ได้ตามมาจนเจอและได้ทำร้ายรถสุคน จับรถสุคนลากขึ้นไปบนบ้านที่เก็บศพของลั่นทม ผีลั่นทมก็ได้นำรถสุคนและชีพมาอยู่กับเธอ โดยที่ให้ชีพนอนในโลงแก้วกับศพของเธอ ส่วนรถสุคนนอนใต้โลงศพ ในเมื่อรถสุคนไม่ยอมออกไป เธอก็ต้องยอมรับชะตากรรม นี่คือจุดจบของเธอที่เลือกเข้ามายุ่งกับชีวิตของเรา หนังก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ